สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมคลิปนี้ต้องบอกว่าตามหาจนเจอนะครับผมคนเลี้ยงวัวสายดำนะครับผมแบรงกัสนะครับผมหายากมากเลยนะครับผมในจังหวัดสุรินทร์และก็บุรีรัมย์นะครับผม โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวสักหน่อยครับ
ผมนายนิวสหรัฐครับ อยู่บ้านกราดครับเลี้ยงวัวแบรงกัสครับ
ครับผม ครับ ฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
0873267128 ครับ
ขอถามถึงอาชีพของตัวเองตอนนี้ก่อนว่าทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็ทำนา
ทำนา
อาชีพเสริมก็เลี้ยงวัวกับ คนดินถมดินทั่วไปครับ
ขนดินทั่วไปอันนี้ไม่ใช่อาชีพเสริมหรือมั้งขนดินเนี่ย <laughs> เริ่มทำฟาร์มวัวได้กี่ปีแล้ว
น่าจะ5-6 ปีแล้ว
5-6 ปีอยากให้เล่าสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ตอนซื้อมาใหม่ๆมีแต่คนหัวเราะเขาว่าซื้อวัวอะไรมาขี้เหร่แท้
<laughs> เพราะว่าอะไรครับเหตุผลครับ
เพราะว่าแถวหมู่บ้านเขาจะเลี้ยงบราหมันสีแดงไงขนดินอยู่ก็สางเห็นวัว
วัวดำ
ดำเลยซื้อมาเลี้ยง
มันชอบยังไงวัวดำ
ก็เห็นว่า น่าจะการตลาดน่าจะไปได้สวยเพราะว่าเป็นเนื้อวัวเนื้อมันจะขายง่ายกว่าพวกบราหมันตัวนี้
อืม
วัวเนื้อ
ครับผม มันขายง่ายกว่ายังไงอยากให้เล่าสักหน่อย
ว่ามันอ้วนไวด้วย
ครับ
แล้ว ตลาดรองรับ วัวเนื้อมันจะ ขายได้ดีกว่า
อืม
ทุกวันนี้วัวสวยงามน่าจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ
ครับผมเห็นบอกว่าอะไรมีคนมาจับไปตอนเท่าไหร่130,000บ่
ตอนนั้น13 ตัวขายได้600,000 กว่า
13 ตัวขายได้600,000 กว่า
ใช่ครับ
อันนี้คือยกคอกเลยบ่
ยกโคกเลย
โอ้โห
ถ้าเรามีทุนทำอย่างนี้ได้มันก็เลี้ยงได้อยู่
ครับผมตอนแรกเอามากี่ตัว
เอามา ทั้งหมด13 ตัว
อ๋อ13 ตัว
ใช่
ครับผม
ก็ซื้ออย่างไปค้นดินหมู่บ้านไหนเราก็ตะเวนดู
ตะเวนดูด้วย
เดินซื้อตัวละ2 ตัวต้องมารวมกันได้13 ตัว
ครับผม
แต่ต้องมีทุนซื้อหัวอาหารให้มันกินหน่อยเพราะว่าเป็นวัวคุณมันต้องเรื่องหัวอาหารหน่อย
เลี้ยงกี่ปี
เลี้ยงประมาณ6-7 เดือน
เลี้ยง6-7 เดือนเอง
ใช่
มีคนมาเหมาไปเลย
ใช่
ลงทุนเบ็ดเสร็จไปเท่าไหร่ครับ
ก็หมดประมาณ ก็ได้ค่าเลี้ยงดูประมาณแสนกว่าแสนหน่อยหนึ่ง
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับผมได้ค่าเลี้ยงดู100,000 กว่าบาท
ใช่
เลี้ยงแค่6-7 เดือน
ใช่
เจ๋งมากเลยอันนี้คือชุดใหม่ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับนี่ชุดใหม่ทั้ง
อ๋อนี่ครับผมพาเดินดูวัวหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ตอนแรกนี่คือแบบคนหัวร้องกันเลย
ใช่เพราะว่าไอ้
แถวนี้เขาเรียกเดวัวแดง
วัวแดง
ครับผม
จูงไปหมู่บ้านก็ว่าซื้อวัวอะไรมาขี่เลยได้ <laughs> เขารอ
ผมว่าสวยนะทำไมเขาถึงบอกว่าวัวขี้เหร่นะครับผมดูครับ
ก็ คนในหมู่บ้านก็ชอบ
อืม
ไอ้บราหมันสีแดงไงเขาคิดตอนนั้น
ครับผม ผมถามถึงเหล็กนี่หน่อยนี่ครับเหล็กใหญ่มากเลย
ไม่รู้ว่าช่างตอนนั้นให้ช่างก็ไปซื้อให้มันก็มาแต่ละ
คือเขาซื้อมาให้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ลงทุนเบ็ดเสร็จนี้หมดเท่าไหร่ครับคอกวัว
ตอนแรกหมดไปทั้งของทั้งแรงหมดไป130,000
130,000นะครับผมทั้งของทั้งแรงนะครับผม
เพราะว่าวัวเข้าขายได้เลย
ครับผมพร้อมเอาวัวเข้าเลย อันนี้คือชุดใหม่ทั้งชุดนะครับผมชุดเก่านี่คือยกไปหมดแล้วนะครับผม13ตัวนะครับ600,000 กว่าบาทใช่ไหม
ใช่
สุดๆครับผม
จะมีวัวตัวผู้อันนี้วัวไม่พัน
ครับผมอันนี้เพิ่งเอามาใหม่ ครับผม
ประมาณ2-3 เดือนแล้วมั้ง
อันนี้ก็เป็นแบรงกัสเหมือนกัน
แต่กัด
ตัวใหญ่นะครับผมแบรงกัสนะครับ
นี่มีแต่วัวท้อง
ครับผมอันนี้เป็นวัวท้อง กี่เดือนแล้วครับ
น่าจะ5 เดือนแล้ว
โอ้ตัวใหญ่จริงครับผม แต่แบรงกัสคือใหญ่จริงเนาะ
ใช่
ครับผม นี่อันนี้เป็นพ่อคุมฝูง
ซื้อมาตอนเล็กๆใช่
ซื้อมาตอนเล็กๆเลย โอ้โหนี่
มันเป็นเขาเรียกว่าแบรงกัสแล้วมั้งแม่มันแองกัสแล้วก็ใส่ผสมบรามัน
ครับ ครับ
ใส่ไว้ลูกโลโจ้
มันเลี้ยงง่ายอยู่ยังไง
ลูก เลี้ยงง่ายเลย
ครับ
ลูกออกมาสวยสีแดงปึ๊ดเลยนะ
ลูกเขาตัวไหน
อยู่นี่คนขับแมคโครมันเอาไปตัวหนึ่ง
อ๋อเอาไปแล้วตัวหนึ่งลูกเขา
ผสมได้2-3 ตัวนะ
ผมถามหน่อยว่า สิ่งที่ชอบอ่ะสำหรับวัวสายพันธุ์นี้เลย
ก็ เลี้ยงง่าย
มันเลี้ยงง่าย
แล้วมันขายง่ายด้วย
มันขายง่ายนี่คือจุดสำคัญ
เว ลาพวกพ่อค้ามาเขาจะถามมาจะขายไหมขายไง อย่างเงี้ยเหมือนบราห์มันเราจะร้องขอให้เขาไปช่วยเขาก็ไม่อยากจะซื้อ
ครับ
ต้องกดราคากัน
อันนี้คือคุยตรงๆเนาะ
ใช่
ครับผม
ถ้าพวกแบงกัดอย่างเงี้ยจะขายง่าย
ครับ
คุณไม่ทันหรอก
คุณไม่ทันหรอก
ไม่ทัน
แปลว่าชุดนี้มีคนมาขอแล้วใช่ไหม
มาขอแล้ว ไอ้ตัวนั้นก็เขาขอไปทำพ่อพันธุ์แต่ยังไม่ขาย
ตัวฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
ตัวผู้นะครับผมที่ยืนอยู่นะครับ
นั่นแหละ
ขอไปทำพ่อพันธุ์แล้วเขามาให้ราคาเท่าไหร่
ใช่ ไอ้45,000
โอ้ เดี๋ยวให้ดูด้วยครับ นี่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  นี่นะครับ
วัวปีกว่า
มาให้45,000นะครับวัวปีกว่าเอง โอ้นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นคู่แม่ลูกเนาะ อันนี้ลูกพ่อไหนครับเนี่ย
ลูกเขาผสมมาไม่รู้ว่า
อ๋อเขาผสมมา
จริงใช่
ครับผม
ซื้อติดท้องมา
ฝั่งนู้นก็จะเป็นชาโลเล่
ชาโลเล่
แต่ก็มีบราห์มันอยู่ตัวหนึ่ง
นี่มันเป็นวัวไทยใหญ่นะตัวหนึ่ง
ไทยใหญ่
ใช่
ครับผม
ตัวนั้นมันจะสวยตัวนั้นตัวใหญ่
ตัวที่นอนใช่ไหม
นั่นตัวแดงตัวดำนั่น
ตัวดำใช่ไหม
ปึ๊ดเลยนะ
ครับผมสวยมากเลย
อันนี้ท้องเหมือนกัน
ท้องเหมือนกัน
ใช่
ผมถามแบบนี้ ถ้ามีคนมาขอซื้อเนี่ยถ้า FC โทรมาเนี่ยจะขายไหม
ยัง
ยังใช่ไหมนี่
ยัง
ครับผม หายากนะครับผมเดินไปดูฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นกี่เดือนครับผมตัวผู้
ก็ซื้อมาลงได้สัก10 กว่าวันมั้ง
เพิ่งลงได้10 กว่าวัน ถามหน่อยว่าซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ประมาณเกือบ20,000มั้งนะ
โอ้นี่ ตัวน้อยนี่เกือบ20,000นะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นครับ หาคนเลี้ยงยากนะครับผมแบรงกัสนะครับ
เจอตะปูตามขา
อ๋อตัวนี้โดนตะปูตำขาโอ้โหสวยมากครับ
ผู้เรียกสวย อันนี้
แต่ผมดูนะครับผมมันดูแล้วมีเสน่ห์เนาะ
อันนี้ลูกไอ้เฉาก๊วย
ตัวนี้เป็นลูกเฉาก๊วย สวยจริงสวยจริง
เขาก็มาสอซื้อแต่เราว่าให้มันใหญ่กว่ามันจะได้ขายราคาได้แพงไง
ผมถามอีกตัวเขาให้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น้ายังไม่ได้บอกราคาครับ
ยังไม่ได้บอกราคาเขาใช่ไหมแต่เราไม่ขายเอง
ไม่ขาย
นี่ครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับผมเพิ่งซื้อมานะครับ เอาเป็นว่านะครับผมสำหรับ FC นะครับ ที่อยากจะเลี้ยงวัวนะครับผมลองศึกษาก่อนนะครับถ้าชอบสายพันธุ์แบบนี้นะครับผมลงมือทำได้เลยเนาะ
ใช่
นี่สายดำนะครับผมก็แนะนำเหมือนกันว่านี่วัวนะครับผมยังไงก็จบที่เนื้อนะครับ พยายามเน้นเนื้อเข้าไปนะครับผม ไม่จำเป็นนะครับผมที่แบบต้องกระดูกใหญ่นะครับผมวัวนะครับ กระดูกเล็กๆก็ได้นะครับผมแต่ว่าผลิตเนื้อเยอะๆต้องบอกตรงว่าเนื้อเขาดีอยู่แล้วครับผมหมายถึงถ้าแล่ออกมานะครับผม
ก็ในหมู่บ้านมีน้าเลี้ยงเจ้าหนึ่งแล้วโคกใหญ่บ้านดวนเจ้าหนึ่ง
ครับผม
เขาเพิ่งเริ่มเลี้ยงกัน
เขาเพิ่งเริ่มเลี้ยงกัน
ใช่
แปลว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยใช่ไหม อ๋อ
พอไปผมที่อยู่แถวกระสังเห็นเขาเลี้ยงอย่างนี้นะเลยอยาก
ครับผมขอถามย้อนไปสักหน่อยก่อนที่จะมาเลี้ยงวัวดำอ่ะทำไมถึงชอบวัวดำ
มันการตลาดมันจะ ได้ไปได้ดีกว่าพวก
เราไปรู้จักการตลาดได้ไงตอนนั้น
ก็เห็นเปิดใน YouTube ดู
เปิดใน YouTube ใช่ไหม
ใช่
<laughs> นี่ ยึดที่เนื้ออย่างเดียวเลย
ใช่
โอ้สุดยอดมากเลย
ก็พักพวกที่มีรถดำด้วยกันเขาจะถามว่า วัววัวบราห์มันมันก็ ขายเนื้อได้แต่ว่า แต่เราไม่ชอบไง
ครับผม
แต่ทุกวันนี้ก็อยู่ที่นั่นทั้งเมือง18ตัวขายไม่ได้เลย
ครับผม ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับผม
ซื้อมาแพงๆด้วย
วัวบราห์มันในเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อไม่ได้อยู่ที่เกรดที่แบบดีมากนะครับ
แต่ชาวบ้านเราก็ชอบสีแดงบราห์มันสีแดงเนี่ย
ครับผม
เราแนะนำเขาเขาก็ไม่เชื่อไง
เอาเป็นว่าชอบใครชอบมันอยากลองเลี้ยงสายพันธุ์ไหนก็ คิดดูแล้วกันครับผมเราจะไม่ชี้นำนะครับ
ใช่
แต่ชี้แนะได้ <laughs> นี่ครับ ถ้าเดินอ้อมไปฝั่งนู้นได้ไหม
ได้เลย
อ่ะป๋าพาไปเลยครับ นี่ครับผมเปลยวนครับไว้นอนสบายเฉียบเลย วันนี้ว่างนะครับผม หยุดงานใช่ไหม
ตกเลยไปข้างนอกไม่ได้
นี่น้ำก็ต้องใส่ไว้แบบนี้ นี่ครับผมก็จะมีเหล็กกั้นไว้แบบนี้ด้วยนะครับผม เวลายื่นหัวออกมานะครับ มาดูฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนู้นมันย้อนแสงครับ นี่
นี่ดูวัวนอนกันนะ
ครับผม แต่ก็ยังมีบาร์มันซอยอยู่
บามันนี่แม่ เมื่อก่อนซื้อมาคู่หนึ่ง
ครับ
แม่มันผสมไม่ได้เลยขายไปเลยแต่ลูก
แม่ผสมไม่ติดใช่ไหม
ใช่
อืม
น่าจะเราผสมเชื้อเยอะแล้ว4-5 ครั้งแล้วมันไม่ติดให้นี่ทับก็ไม่ติดอีก
ครับผม
เลย
ผมจะบอกแบบนี้นะครับว่า ตามข้อมูลเลยนะบราห์มันเนี่ยเป็นวัวที่มีลูกห่างนะครับผม ผสมติดยากอันนี้คือข้อมูลจาก Google เลยนะครับ
อ่า
ผมไม่ได้พูดเองครับผมเวลาผมจะพูดอะไรคือผมต้องศึกษามาก่อนแต่ก็ยังเลี้ยงอยู่บราห์มันแต่ก็ถือว่าสวยอยู่นะเนี่ย
สวยตัวนี้สวย
ครับผมสวยอยู่สวยอยู่
ลูกไอ้เค68นะ
ลูกเค68
ใช่
ครับผม ดูจากหน้าก็รู้นะครับผม
แม่มันน่าจะทายาทพวกไอ้บอยบนมาก่อน
อืมครับ
ซื้อมา
ครับผม วัวนอนสบายเลยเนาะเลี้ยงยังไงบ้างครับ
ก็พยายามให้ทำคอกให้สะอาดหน่อยครับ
ครับ
เพื่ออย่าให้มันมีโรคมีอะไรเข้ามา
อืม
จะลำบากเรา
ครับผม
ตื่นเช้ามาก็ต้องเอาขี้ออกครับ
เอาขี้ออกตอนเช้าเลย
ใช่ใช่
ครับผม
อย่าให้มันแฉะ
อืม
หัวจะได้อ้วนๆสบายไม่เจ็บไม่ไข้ครับ
ครับ แล้ววันที่แบบไปขุดดินล่ะมีเวลาไหมเนี่ย
ก็ต้องทำแต่เช้า
ต้องทำแต่เช้าเลย
ใช่ตอนเช้าให้หัวอาหาร
อ๋อ ครับผม
ให้หัวอาหารเราก็เอาพลั่วตักดินตักขี้วัวมาฝั่งนี้
ครับผมเอาเป็นว่าขยันเข้าไว้เนาะ
ใช่
ครับผม
ต้องขยันเลี้ยงวัวต้องขยัน
ครับ
แต่ใจรัก
ตั้งแต่เช้าให้อะไรกินบ้าง
ก็มีข้าวโพดบด
ข้าวโพดบดด้วย
ข้าวโพดบด
ครับ
3 กระสอบแล้วก็คลุกกับหัวอาหาร หัวอาหารกับรำ
ครับผม
แต่หัวอาหารได้ใส่เยอะใส่นิดเดียว
ครับผมโรยๆ
ใส่โรยๆเอา
ครับผม
10 กว่าตัวก็ใส่หัวอาหารประมาณ สี่วันต่อกระสอบครับ
4 วันต่อกระสอบนะครับผมวัว 10 กว่าตัวนะครับ
ใช่ ใช่
อ้วนขนาดนี้นะครับผมดูครับ
แล้วก็ฟางเน้นฟางวันละ4 ก้อน
ฟางวันละ4 ก้อนคือทำแบบนี้ทุกวัน
ใช่ทุกวัน
วัคซีนยังไงครับวัคซีน
ก็มันไม่ได้ฉีดแต่ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงนั่นแหละ
ครับผม
ครับไป
ฉีดช่วงไหนบ้างครับในฟาร์มเรา
ก็4 เดือนฉีดครั้งหนึ่ง
4 เดือนฉีดครั้งหนึ่งครับผม
ปกติเขาฉีดตอนไหน6 เดือนนั่นไหน
ครับผม6 เดือนครับ
ใช่อันนี้4 เดือนฉีดครั้งหนึ่ง
ครับผม ทำไปเถอะดีกว่าไม่ทำ โอ้ อันนี้วัวท้องใช่ไหม
พอหมด
โอ้อ้วนตับตุบตุบปุ๊บ มาดูฝั่งนี้ครับ โอ้แม่นี้ใหญ่มากเลย
อันนี้เพิ่งเอามาใหม่
โอ้สวยไหมครับ ผมว่าวัวดำนี่มีเสน่ห์นะ
ตัวนี้สวยที่สุด
ตัวนี้สวยที่สุดเลยใช่ไหมป๋า
ใช่
นี่ป๋าแค่บอกตัวนี้สวยสุดเลย เพิ่งเอามา
ประมาณได้10 กว่าวันมั้ง
ครับผม ขอถามราคาได้ว่าแพงไหม
เราซื้อมาไม่เคยหรอกตัวนี้
ครับ
แต่ พวกที่เป็นหมอว่าซื้อมาทำไมได้ถูกได้
ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
35,000
35,000นะครับผมแต่ผมบอกว่าวัวในช่วงนี้นะครับผมวัว
ใช่
35,000เนี่ยถือว่าแพงนะป๋า
ไม่ไปเองคัดมันจะราคานี้ได้
ครับผมเข้าใจแต่หมายถึงว่าวัวตามท้องตลาด
ใช่
ขนาดวัว3 ตัวยังไม่ได้เลย 35,000
ก็นั่นแหละ มันแพงแบบเป็นคัด
ครับผม แต่ราคาเขาดีจริงครับผม ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นแบงกัสนะครับผมหรือว่าแองกัสนี่แหละลงตลาดนะครับ พวกในห้างนี่มาจับก่อนเลย
แต่มันเป็นวัวท้องด้วยไง
ครับผม สวยเนาะ
ใช่ใช่
สวยจริง ท่านใดที่ชอบวัวสายดำนะครับผม วันนี้ก็พามานำเสนอแล้วนะครับผมสายดำอย่างเดียว แต่ก็มีขาวอยู่นิดนึงต่อไปจะเลี้ยงแต่ดำเลยไหมหรือว่าไง
ไอ ตัวแม่นี่นะมันเป็นลูกที่เราเลี้ยงมาตั้งแต่ชุดแรกเลยนะ
อ๋อ ครับผม
เลยเก็บเอาไว้นะ
เขาเรียกอะไรความผูกพันใช่ไหม
ใช่ ก็ขายแม่มันไปเลี้ยงแต่ลูกนี่
ครับผมอยากเก็บลูกไว้
ใช่มันก็ให้ลูกสวยๆเหมือนกัน
ครับผมให้ลูกดีเหมือนกัน
อืม
ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงเป็นแบรงกัสนะครับผม
สีแดง
ครับผมแบรงกัสแดง นี่ครับ น้ำหนักประมาณกี่ร้อยโลครับเนี่ยตัวดำเนี่ยตัวใหญ่เนี่ย
ประมาณ600มั้ง
ประมาณ600ใช่ไหมโอ้โหเอาเรื่องครับอันนี้ขนาดยังไม่เต็มนะ
ก็ไม่ได้ ถ้าเราให้กินหวานเยอะวัวท้องมันจะคลอดยากด้วยเลย
ครับผม
เนาะ
บำรุงเขานิดนึงก็ดี เหมือนคนแหละผมเชื่อนะ
ใช่
เหมือนคนเรานี่แหละคนเรายังต้องบำรุงเลยช่วงท้อง ลูกจะได้แข็งแรงด้วย
แต่กลัวลูกมันใหญ่แล้วคลอดยาก
ครับผม
แค่นั้น
ตามที่ผมศึกษามาช่วงแรกเนี่ยให้กินไปเลยครับแต่ช่วงประมาณสัก7 ถึง 9 เดือนเนี่ย
ลด
ลดหน่อย ลดหน่อยก็ดีครับผมว่า ลูกวัวเขาจะไปโตช่วงนู้น
อืม
ครับผมช่วงนี้กินได้บำรุงเขาได้ให้เขาแข็งแรง นี่ครับถ้าช่วง7 ถึง 9 เดือนเนี่ยแหละคือเราต้องลดหน่อย เผื่อลูกวัวเขาโตแล้วคลอดยาก
ใช่
ให้มาโตข้างนอกดีกว่า
ส่วน
ประมาณนั้นอารมณ์นั้น
มากที่เลี้ยงมามีแต่ล้วงเอาเลย
ครับผม ตัวมันใหญ่เกินใช่ไหม
มันเป็นบทเรียนตอนแรกตอนที่ซื้อมาใหม่ๆก็นั่น
<laughs> นี่ครับ ครับเป็นไงบ้างครับ
มันคลอดลูกทีนี้มันออกมาจากขาเราก็ว่าถามโทรถามหมอว่า ถ้าน้ำคล้ำมันแตกแล้วเดี๋ยวมันก็ออกมาทีนี้เรา
ป๋าหันมาทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวเราก็ไม่แน่ใจนะนึกว่ามันจะออกมาเองไง
ครับ
ประมาณ2 ชั่วโมง ทีนี้วัวไม่ออก
วัวไม่ออก
ตายเลย
อ๋อเสียชีวิตไปด้วยตัวหนึ่ง
นั่นแหละเลย ถ้าวัวมันจะคลอดลูกยังไงก็โทรหาหมอมันล้วงออกเลย
ครับผม
พอเป็นบทเรียนแล้วไง
เป็นบทเรียนแล้ว
ใช่
ครับผม
เสียดายอย่างนี้
เสียได้ดิ
ตัวใหญ่ด้วย
กว่าจะเลี้ยงกว่าจะคลอด
มันเป็นแรงกัดด้วยกัน
ครับผมโอ้ตัวนี้มาให้เท่าไหร่นะ 45,000 นะครับ
45,000 เขาจะทำเป็นพ่อพันธุ์
อันนี้แค่ปีเดียวนะครับผมปีกว่าๆนะครับ
นั่นแหละ
ราคาดีมากเลย
เขา พวกเขามาดูเขาจะดูแข้งขาแล้วมันยาวด้วยไง
ครับผม
เขาจะรู้
ตัวมันยาว
ใช่
นี่ครับผม FC ผมคนหนึ่งก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสายพันธุ์สีดำแล้วนะครับผมตอนนี้แองกัสแล้วนะครับเริ่มใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงเป็นแองกัสแล้วตอนนี้
อืม
ครับผม เน้นเนื้อเข้าไว้นะครับผมจำไว้นะครับทุกท่านนะครับผม ผมขอพูดตรงๆว่าสโลแกนที่บอกว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อนเนี่ย ทำคนขาดทุนมาเยอะแล้วนะครับผม
มันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทุกวันนี้
ให้กำลังใจกับคนเลี้ยงวัวสักหน่อย
ก็ สู้ๆครับ ถ้าวัวถูกไงก็ต้องสู้ใจมันรักก็เลี้ยงไปก่อนนะครับ
ครับผมยังไงก็ต้องสู้เลยเนาะ
ใช่ครับ
นี่ฝากเบอร์โทรไว้อีกครั้งหนึ่ง
0873267128 ครับ
โอเคโทรมาจีบได้นะครับ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ